ครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม NASCAR นะครับนี่ เกมนี้นะครับ สุด ที่ผมเคยเล่นมาแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิววันนี้จะมาได้รีวิวแล้ว เราเป็นรถคันนี้นะครับนี่เบอร์58ไอฟอร์ดนี้นะครับ โอ้เชี่ยหน้า 5%
กดสิ อินเทอร์เน็ตหายใช่ไหม
โอเค
อินเทอร์เน็ตหาย
เครื่องยนต์นะเขาเล่นด่านนี้ เฮ้ยเป็นด่านนี้ โอเค เราเบอร์58มีแค่ มีเดอะคิงด้วย43มีเดอะคิงมาด้วยนะ เดอะคิง ระวังนะ กด มานี่ไปนี่รถเราแล้วครับ มา ไอ้ โอ้ย มา this is โอ้ย ชนแม่ง อุ้ย กูจะชนมึงให้ได้ไอ้เดอะคิง เดอะคิงเอ๋ยมึงมาให้กูชนซะดีๆนะ มาเดี๋ยวนี้มาให้ชนเดี๋ยวนี้ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ย รถลื่นรถลื่น ไอ้เหี้ยรถลื่นรถลื่นไอ้เดอะคิงแซงกูกูจะฆ่ามึง เฮ้ย ไอ้เดอะคิงไอ้เหี้ยรถลื่นรถลื่น เชี่ยรถลื่นเชี่ยโอ้ยเหี้ยชนกู มึงชนกู <coughs> กูจะชนมึงเว้ยมึงมาเลย เกียกเจอว่ะจะตัวสักทีนึงว่ะ มาเดี๋ยวนี้เลยว่ะตัวเหี้ย มานี่เลยเมื่อกี้ผมขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบมันคือเซลเล่น มา ไปกัน นี่ผมจะลดความกวนส้นตีนลงนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะชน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  ที่ผมต้องเลี้ยวแบบนี้เพราะว่ามันรถจะได้เร็วๆนะครับ แม่ง เอ้ยใช่ ขอโทษพูดแม่ง โอ้ยเอ้ย นั่นไงจะที่มันทำแบบนี้มันก็ได้นะมันก็ใกล้ตามสีเหลืองมาแล้วอะ เหลืองหรือขาวเนี่ยเออขาว เฮ้ยใกล้แสงได้แล้ว เฮ้ย ล้อหลุดเปล่า
ล้อหลุด
เชี่ยกระโปรงเอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวเชี่ย ทุกคนเมื่อกี้กระโปรงหลุดเลยเห็นใช่ไหม ขับไปขับไป เอ้ยชนเหรอชนโอ้ยอีกแล้ว <coughs> อุ้ยเมื่อกี้เข้าเลยเต็มเต็มเลย
เงียบเงียบนี้
เต็มเต็มเลยอ่ะเต็มเต็มเข้าเลย โอเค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 ได้อยู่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  มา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  ปะปะลาปา
เตอร์ โอ้เจ็บ รอไปสักพักหนึ่ง จะได้ถึงก็ดีละ ไม่ชอบค่ะ
ไปครับไปเลย
อ้าว ไอ้พิซซ่า
ไปเลยไปข้างหน้าเร็วๆเลยครับ เข้าเกียร์หมา
อยู่
ที่รถอะไร
ว่า
ไม่เหมือนรถแข่งเลย
เป็นข้อมูลของ
อย่างกับรถธรรมดาไม่ซิ่งเลยเนี่ย มันอัปเดตเยอะแล้วนะ
ว่าเป็นไหน ไอ้ตรง ที่ดีซ่าเนี่ย ไอ้เด็กที่ชื่อพิซซ่าเนี่ย มันเขียนว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ
โอ้ยเชี่ยล้อหลุดเชี่ย เฮ้ยผมขอโทษที่พูดไม่ดีอุ้ย เฮ้ยล้อหลุดเลย เต็มคาราเบลอุ้ยซ้ำเติมอุ้ยโดนซ้ำเติมโอ้ย อีกนัดหนึ่งไม่สงสารหนูบ้างเลยอ่ะ โอ้ยอีกแล้ว ชนอะไรนักกันนักกันหนาเนี่ย โอ้ยอีกแล้ว ชนอะไรกันนักกันหนาวะ แค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย เฮ้ยไม่ใช่ขอโทษตบปาก อุ้ยเต็มคาราเบลเลยล้อหักด้วย สกินเหล็กก็หัก ขาดไปเลยสกินเหล็ก มา โอ้ยผมก็เงียบไปนิดนึงสิ่งไปเลย ถึงยังวะ โอ้ยอย่าพูดวะ เปิดปาก มาขับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มปวดนิ้วแล้วเนี่ย ปวดคอด้วย โอ้ยโดนชนอีกแล้วไม่สงสารฉันบ้างหรือไง โอ้ 2% เราขอลาไปก่อนนะครับ มา